คอลัมน์คันปาก โดย บรรจง จัดใหญ่ เก็บตกสีสันนายกนิดเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีออนทัวร์ลงพื้นที่ต่างจังหวัดต่อเนื่อง ซึ่งหนึ่งในจังหวัดที่จัดใหญ่จัดเต็มไม่น้อยหน้าใคร คือจังหวัดร้อยเอ็ดที่มีเจ้าบ้านอย่างรัฐมนตรีน้ำ จิราพรสินธุไพรรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีป้ายแดง รัฐมนตรีหญิงคนแรกที่เป็นลูกหลานของชาวร้อยเอ็ดประเดิมนำนายกลงพื้นที่ร้อยเอ็ดทันที และในฐานะที่รัฐมนตรีน้ำเป็นสสร้อยเอ็ดเขต 5 พรรคเพื่อไทย เจ้าถิ่นร้อยเอ็ดก็จัดใหญ่ต้อนรับนายกรัฐมนตรีคนที่ 30 ที่เป็นนายกรัฐมนตรีของพรรคเพื่อไทย ซึ่งเจ้าตัวประชุมเตรียมงานก่อนนายกลงพื้นที่อยู่หลายรอบ เพื่อให้การลงพื้นที่ของนายกนิดไม่แน่นเกินไป ให้ได้มีเวลาพบปะมีปฏิสัมพันธ์กับประชาชนมากขึ้น อีกทั้งนายกเศรษฐาถือเป็นนายกที่มาเหยียบในเขตพื้นที่ของรัฐมนตรีน้ำในรอบ 19 ปี ซึ่งรัฐมนตรีน้ำเล่าว่าหลังจากนายทักษิณชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีมาลงพื้นที่ของตนเองที่จังหวัดร้อยเอ็ดเมื่อปี 2548 จากนั้นก็ไม่มีนายกคนใดมาลงในพื้นที่นี้อีกเลย กระทั่งครั้งนี้ที่นายกนิดได้มาเยือน ทำให้งานนี้มีประชาชนมาร่วมงานกันเนืองแน่น จัดเก้าอี้ไว้ถึง 9,000 ที่นั่ง แต่รัฐมนตรีน้ำบอกว่าจริงๆแล้วมีชาวร้อยเอ็ดขอมาร่วมงานมากกว่า 10,000 คน ซึ่งตนเองก็เกรงว่าจะดูแลไม่ทั่วถึง เลยเอาเท่าที่พอรับได้ก่อน นอกจากนี้รัฐมนตรีน้ำก็ยังจัดเต็มขึ้นจ้อบนเวทีกับชาวบ้าน ชวนส่งเสียงส่งกำลังใจต้อนรับนายกคนที่ 30 มาเหยียบเมืองร้อยเอ็ด เสียงดังสนั่นสมฐานะเจ้าบ้าน และไม่น้อยหน้าจังหวัดอื่นๆ ส่วนการลงพื้นที่ร้อยเอ็ดของนายเศรษฐาครั้งนี้ รัฐมนตรีน้ำก็ปลื้มอกปลื้มใจสุดๆ เพราะได้ผลักดันหลายๆนโยบาย โดยเฉพาะเรื่องการบริหารจัดการน้ำ การพัฒนาแหล่งน้ำเพื่อชาวเกษตร การดูตลาดส่งออกข้าวหอมมะลิจำหน่ายทั้งในประเทศและต่างประเทศ การพัฒนาสายพันธุ์ข้าวเพื่อทำให้ราคาสูง รวมถึงด้านสาธารณสุขที่ประสบผลสำเร็จในโครงการ 30 บาทรักษาทุกที่ด้วยบัตรประชาชนใบเดียวที่ชาวร้อยเอ็ดได้รับเป็นต้น ส่วนจากนี้รัฐมนตรีน้ำก็ลุยทำงานต่อ พร้อมเตรียมร่วมประชุมคณะรัฐมนตรีอย่างเป็นทางการนอกสถานที่หรือครม.สัญจรที่เมืองเพชรบุรีในวันอังคารที่ 14 พฤษภาคมนี้ เอาเป็นว่าช่วงนี้ตารางคิวงานเริ่มแน่น ถ้าเห็นรัฐมนตรีกลับออกจากทำเนียบช่วงค่ำๆก็ไม่ต้องแปลกใจ เพราะเจ้าตัวฟิตลุยงานสุดๆ